อ่ะต่อกันที่ครอบครัวนี้บ้างนะคะแต่ว่าต้องส่งกำลังใจจริงๆนะคะกับครอบครัวสกิดใจค่ะพ่อป๋อนะคะแล้วก็แม่เอ๋ค่ะคือลูกชายคนโตเนี่ยตรวจพบนะคะว่าอัณฑะเนี่ยโตข้างหนึ่งลูกชายคนโตค่ะคุณผู้ชมค่ะเออคุณหมอนะคะบอกว่ามีถุงค่อนข้างใหญ่ในอัณฑะไส้เริ่มเลื่อนลงมาค่ะคุณหมอได้ทำการเย็บปิดเรียบร้อยนะคะมีแผลที่ท้องน้อยโดยรวมทุกอย่างปลอดภัยดีแฟนคลับนะคะน้องภูเนี่ยหายห่วงกันได้เลยแม่เอ๋ค่ะโพสต์บอกว่าอาชีพแม่เนี่ยที่สุดพูดเลยหากไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะจะไม่มีทางรู้เลยว่าความรู้สึกของคนเป็นแม่มันเป็นยังไงแต่คุณหมอค่ะแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะพูดให้คลายกังวลเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะก็เหมือนยกภูเขาเนี่ยออกจากอกเลยนะคะนี่แหละความรู้สึกของคนเป็นแม่นะคะที่มีต่อน้องภูลูกชายคนโตนะคะเป็นห่วงจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอาการน้องก็ทุกอย่างคุณหมอรักษาเรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกกำลังใจดีตอนนี้เห็นรอยยิ้มน้องแล้วใน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Instagram นะคะอืม
ทางบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสอง
ค่ะ